จะขึ้นใหม่แล้วแม่
แม่จะขึ้นออกเมนใหม่อะ
เป็นมานี่บอกว่า ทำบุญ
อืม ซอก็เอาอย่างไร
เอาทุกอย่าง
เออ ซอว่าดนตรีดี ฮะ
ซอว่าดนตรีแม่ จะเอาซอเอาดนตรีอ่ะ แล้วแม่จะบอกก็ไปมาพ่อง ญาติพี่น้อง
ถ้าตู้สดสำหรับพ่อแหละ พ่ออ่ะแม่จะไปคนละพ่อ
แม่จะบอกคนเดียว แล้วตู้ตู้เจ้าอ่ะ
เอาซอที่ไหนอะ
ตู้เจ้าไผ่บอก
เออทุกเจ้าเขาไปเอา
เอาซอที่ไหนดีฮะ ที่ไหนซอม่วน
บุญศรีรัตนังบอก จ้างซอ
ดนตรีเยอะ
แม่ดนตรีไหม
ของท่านมาโรตีมา
คาราโอเกะ
เป็นยา มันเอา
คาราโอเกะ
เอา ผมชอบแกมันจะได้ยิน
แล้วสตางค์นับตะกี้ไม่ไหนล่ะ
จะไปเลย นะ
ไหนเนี่ย
เห็นหรอ อยู่ในนี้ ครบ ครบชุด เงินไม่เป็นเปอะ
นะเออไปไม่ที่ไหนไปไปแม่ไปที่ไหน
หืม
แม่ไปไปที่ไหน
จ้างเครื่องซอแบบ บ่อยๆ เครื่องซอ
เงินไม่เป็นเปอะเอาไว้ซื้ออย่างไร
ยังเป็นไม่ช่วย นะ ลองยิ่งลอง เงาได้
อื
จะเป็นแรงยังไม่ได้
ม หลายอย่างเนาะ
ยังก็พูดกับมาโหยังพูดกับมาโหเนาะ นั่นมีนะนี่มีนะแหละ
อืม
ใส่บาตรต้องหรอ
ใจบัตรก่อน
นี่ ไป
ข้าหลับไปยังนอนบ่ นอนหลับบ่ หลับแต่อ่ะ ห่มผ้าห่มผ้ารับรับนอนเนี่ยนอนเนี่ยรับเลย
มันนอนนั้นไม่จะมีอะไรไม่บ้านอยู่ไหน
เดี๋ยวเมียบ้าน
อืม
เออก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถมันยังบ่ว่างแต่
รถบอกว่าน้องบิวบอก น้องบิวไปส่งแง
แยกการแยกงานอยู่ นอนรอมาก่อน
รถน้องบิว
นอนหัวไหน
ได้เอามานะ
แม่ให้กับ เดี๋ยวเราที่น้องบิวหรอ
ฝรั่งว่าไหนแม่
โอ้ อะไรอะ
อืม
อะไรอะ
ไป ต่างประเทศแล้วก็ ที่เมืองนอกอ่ะ
มีนกอ่ะ
อืม
ที่ไหนอ่ะ
แต่ว่าแม่ก็อูดเลยไปกัน
แต่
อืม speak English แต่ว่า แม่ว่าอย่างเหรอฮัลโหลอ่ะ แม่เราว่าเหรอ ฮัลโหล อ่ะอู้เลยอู้เลยมันได้ยินฮัลโหลกัน มันต้องการฮัลโหล
ฮัลโหล
How are you?
ฮัลโหล
How are you?
How are you?
อืม Take care, take care.
แค่
อืม Take care, take care. Miss you อะไร Miss you.
With you.
อืม I am sick. I อะไร I
I
am
am
sick.
sick.
<laughs> บายบายก่อนบายบายก่อน บายบายละ
Bye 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 bye.
เออบายบายละบายบาย
ไม่มาหรอ
ฮะ
ไม่มาหรอ
อืมยังจะมาอยู่ ก็เตือนหาแม่เนาะ ก็เตือนหาแม่มาอยู่ แม่แม่ยังมารับอ่ะนอนสักหน่อยบ่ นอนรอรถอ่ะ รับแผลก่อนแล้วก็รถมารับบ่ รับตื่นมาจับ ก็รับแต่เหียก่อนแล้วเดี๋ยวรถมาเขาก็ไปอ่ะ
รับก็เดิน
แม่เอาบอก
มันมารับมันจะได้ ในรถ เมา เขาไปรับแน่
ก่อนจะหลับแล้วนะ
น้องวิว
เมื่อก่อนหลับไปก่อนเนาะ
เราครัวไปส่งว่าไหม น้องวิวครัวไปส่งรอมันมาตรง
เนาะก่อนเดี๋ยวอ่านให้หมดมันไปได้เรื่องไม่โฮปิกอะ
เนี่ย
มันจะก้อยได้กินยามันอ่ะ
อืม ว่าเนี่ย
ยานอนหลับผมละกันวันเนี้ย
ไป
หืม
เราเรามารับเขากินยานอนรับ
ก่อนมันนอนมันหลับ หมอยยานอนหลับมันจด
พยาบาลก็จะโทร พี่นะโทร
อืม
พี่นะโทร เดี๋ยวเข้าไปเถอะ
อืม
เฮ้ยแม่ไปหาพี่น้องนะ
ฮะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่นปุ่นจะอันนี้แล้วปุ่นจะมาแล้วปุ่น
นอนรถก่อน
นอนนี่
นอนรถก่อนแม่
นอนรถก่อน
เอาผ้าอย่าง เรากลับมาละเออ เอาผ้า
ที่แท้จะมีปัญหาว่าคืนเนี้ยกู
เหนื่อยแน่
อืม
เหนื่อยอ่ะ ขนาด กลับมาก็แย่แล้ว
แต่ว่าหลับเอาข้ามเรา โดนยานอนหลับ
ปวดแล้ว
วันนี้น่ะก็จะมานอนอ่ะจนก็เปิ้นจะนยานอนหลับเพิ่มค่อยหลับอ่ะ
อืม เริ่ม
อืม
เริ่มเริ่มตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่แล้วได้อีถ้าอยู่บ้านเนี่ยน่ะน่ะ
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อยู่บ้านมาบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยน่ะน่ะ
อืม เดี๋ยวขอเยอะแล้วรับก็ได้
อืมมันกินบ่อยก็บ่ได้ จะแย่ม